นี่จะเป็นดวงของคุณในช่วง สิบห้า วันนี้ค่ะ พลังงานของจักรวาลกำลังจะส่งสิ่งใดมาให้กับคุณนะคะ ตัวตนของคุณกำลังจะได้รับโชคลาภ การเงิน การงาน หรือสิ่งที่คุณปรารถนาและรอคอยจะปรากฏผลในช่วง สิบห้า วันนี้หรือไม่ และรวมไปถึงพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ ท่านอยากสื่อสารอะไรค่ะ วันนี้เราจะให้ไพ่ Soul Sparkle Tarot มาเล่าเรื่องราวกันค่ะ สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ พลังงานใดกันที่กำลังจะมาถึงนะ ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ครั้งนี้ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ด้วยนะคะ บุคคลใดก็ตามนะที่เข้ามาในช่องนี้แล้วแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ช่องของเราเอาไว้แม่หมอรบกวนฝากทุกท่าน ช่วยกดติดตามเป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะ และถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายของไพ่กองนี้มันเป็น energy ของคุณ เป็นพลังงานของคุณ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยค่ะ ที่สำคัญพลังงานของไพ่กองนี้อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ขอให้คุณลูกดวงทุกท่านที่เปิดมาเจอคลิปนี้จงใช้วิจารณญาณของคุณในการรับชมค่ะ และถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของคลิปนี้ยังไม่ใช่ energy ของคุณ ปัดคลิปนี้ทิ้งไปได้เลยไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะ รวมไปถึงท่านใดอยากเจาะลึกค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง สิบห้า วันนี้ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงตามหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ แบบพิมพ์ได้รับคำทำนายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะสำหรับแบบโทรจะมีคิวว่างวันพรุ่งนี้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ Energy ของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ สิ่งใดกันที่จักรวาลกำลังจะจัดสรรมาให้คุณนะคะ เก้าไม้เท้า คุณได้ Energy ของ Queen of Swords Eight of Swords พลังงานของ Three of the Pentacles และนี่เป็นพลังงานของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณได้ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ Eight of Swords Ace of Swords นะคะ และได้ Energy ของ Three of the Pentacles แม่หมอมองเห็นว่าอะไรบางอย่างที่คุณลูกดวงทำมาอย่างยาวนานและต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสอบ การเรียน การตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างของคุณ คุณลูกดวงใกล้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมาเยอะมากเลยค่ะ ล้มลุกคลุกคลาน ตั้งใจทำอะไรเกี่ยวกับเป้าหมายอะไรบางอย่างที่คุณต้องการทำให้สำเร็จเนี่ย โดยที่มันผ่านเรื่องราวต่างๆมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ บางท่านนะคะอาจจะพยายามเคลียร์หนี้เคลียร์สิน บางท่านพยายามผลักดันกิจการธุรกิจของคุณให้เติบโต บางท่านเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณตั้งเป้าการสอบ การขอวีซ่า การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การขอให้แบบเหมือนสามารถผ่านโปรเจกต์ต่างๆไปได้ดี คุณกำลังจะเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะคะ เหลืออีกก้าวเดียวเท่านั้นขอให้คุณจงตั้งใจทำต่อไปค่ะ Queen of Swords และได้ Energy ของ Ace of Swords นะคะแม่หมอรู้สึกได้ว่าตัวตนของคุณนะคะกำลังจะอยู่ในช่วงของการต้องตัดสินใจ นะใน สิบห้า วันเนี้ยมันมีเรื่องที่คุณต้องฟันธงอ่ะต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับตัวเองต่อไปดีนะคะตัดสินใจว่าจะจบงานนี้ที่มีอยู่เพื่อไปเริ่มต้นงานใหม่หรือไม่ ตัดสินใจนะคะว่าคุณจะสามารถเคลียร์นะเรื่องราวอะไรต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยที่เรากำลังลังเลเนี่ยอยู่นะคะว่าจะเอายังไงกับมันต่อไป หรืออาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างหนักใจค่ะ ที่คุณอาจจะเคยคิดเอาไว้แล้วแล้วก็ยังไม่ตัดสินใจในตอนนั้น มันต้องมาส่งผลการตัดสินใจในตอนนี้ ดังนั้นจึงมองว่านะคะ ตัวตนของคุณจะมีเรื่องอะไรบางอย่าง ที่ต้องฟันธงแล้วแหละว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อไป จะทำงานต่อ จะหางานใหม่ จะเรียนต่อหรือจะทำงานเลย หรือว่ากับคนคนนี้ที่คุณคบอยู่จะเอายังไงกับเขาต่อไป มันจะต้องมีเรื่องราวของการฟันธงตัดสินใจค่ะ ถ้าคุณรอคำตอบอะไรบางอย่างนั้นอยู่นะแม่หมอมองว่าคำตอบนั้นจะปรากฏขึ้นกับคุณในช่วง สิบห้า วันนี้แหละ แล้วคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงกับชีวิตของตัวเองต่อไป หรือปัญหาที่คุณกำลังเจอคุณจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้หรือไม่ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้นะคะแม่หมอรู้สึกว่าตัวของคุณจะสามารถตัดสินใจทำในสิ่งที่คุณมองว่ามันส่งผลประโยชน์กับตัวของคุณ เช่นนะคะ ธุรกิจของคุณเนี่ยกำลังลังเลอยู่จะเริ่มต้นทำเลยดีไหมนะมันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณต้องฟันธงแล้วแหละว่าโอเค มันได้เวลาแล้วนะที่ฉันจะต้องลุกขึ้นมาทำโปรเจกต์นี้กับเพื่อนของฉัน โอเค มันได้เวลาแล้วนะที่ฉันตัดสินใจที่จะไปต่อกับคนรักคนนี้ โอเค มันได้เวลาแล้วที่ฉันตัดสินใจว่าฉันเลือกที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเองนะคะ ดังนั้นจึงมองว่าในเป้าหมายของคุณที่คุณกำลังเล็งหรือตั้งใจอยู่นี้ คุณรู้ดวงเข้าใกล้การประสบความสำเร็จแล้ว คุณกำลังจะได้อยู่ในจุดที่เสร็จสมบูรณ์หรือสำเร็จในเป้าหมายและในภารกิจที่คุณต้องการนะคะ เดินหน้าลุยต่อไปได้เลยค่ะ จะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณต้อง take action และตัดสินใจนะคะ ฟันธงให้มันชัดเจนไปเลยเกิดขึ้น หรือคุณจะต้องเข้าไปคลี่คลายแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างด้วยนะ อย่างเช่นมันมีปัญหาลูกน้องทะเลาะกัน เราอาจจะต้องเข้าไปเป็นคนกลางตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไปนะหรือนะคะในตอนนี้ยอดขายอะไรบางอย่างกำลังตกลงนะในธุรกิจของคุณแล้วคุณต้องเดินเข้าไปฟันธงเลยว่าคุณจะจัดการหรือ manage มันอย่างไรนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและ Three of the Pentacles ตัวของคุณจะได้มีโอกาสร่วมงานกับใครบางคนค่ะ ซึ่งมันจะต้องเกิดเรื่องของการประชุมเกิดขึ้นนะ เช่นคุณอาจต้องมีการทำงานร่วมกันกับทีมนะคะ ตั้งทีมใหม่ขึ้นมาเพื่อทำโปรเจกต์นี้ให้มันสำเร็จลุล่วงต่อไป รวมไปถึงนะคะ มันพูดถึงการที่ตัวของคุณจะมีเงินเข้ามา สองสาม ช่องทางค่ะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าตัวของคุณเนี่ยมีการคิดอยู่เนาะ เราอยากจะทำอะไรต่อไปดี เราจะมองหาเป้าหมาย business ยังไงดีของเรา ในช่วง สิบห้า วันนี้ตัวของคุณจะก่อเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ หรือคุณจะมองเห็นช่องทางในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะ ตัวของคุณนะคะ ถ้ายิ่งขยันแม่หมอมองว่ามันจะก็จะยิ่งมีทรัพย์สินเข้ามา มีการเงินเข้ามา ดังนั้นเนี่ยต่อจากนี้ไปตัวของคุณจะไม่ได้มีเงินเข้ามาทางเดียว แต่คุณจะมีเงินเข้ามา สาม ช่องทางเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณเคยลงทุนเอาไว้กับเพื่อนกับคนรอบข้าง จะได้รับการปันผลหรือจะได้รับเงินก้อนนั้นค่ะ บางท่านอาจจะได้รับเงินจากเพื่อนมาคืนอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือการยกตัวอย่างนะ ทีนี้มาดูกันค่ะ จากนี้ไปไพ่อยากเล่าอะไรอีกนะ คุณจะต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไป เห็นไหมความสำเร็จมารอแล้วนะคะ ความสำเร็จอะไรบางอย่างที่คุณรู้ดวงกำลังตั้งใจทำให้มันเคลียร์มันเสร็จสิ้นเนี่ย มันจะต้องเกิดขึ้นนะคะ ตัวของคุณจะมีโอกาส ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำมาอย่างยาวนานนะคะ อะไรที่คุณลงทุนไปแล้วขายไปแล้วโพสต์ไปแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว มันจะประสบความสำเร็จหรือบางท่านไปสอบแข่งขันมาค่ะ ตัวของคุณก็อาจจะมีแนวโน้มได้ใส่เครื่องแบบได้เป็นข้าราชการนะคะ หรือจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะขึ้นไปอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นใหญ่เป็นโตมากขึ้น มีความก้าวหน้ามากขึ้น ประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ได้ดั่งใจนะคะว้าว มันจะเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันด้วยนะ แม่หมอรู้สึกว่าไพ่กองนี้กำลังจะเล่าว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะ ชีวิตของคุณกำลังจะเติบโตและมั่นคงมากขึ้นนะ ในเป้าหมายที่คุณต้องการหรือในบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ค่ะ บางท่านอาจจะต้องการการมองหาเส้นทางในเรื่องของการหาเงินใหม่ๆด้วยนะ จากเท่าที่ดูนะคะ มันได้ Two of Wands นะ แล้วและดูแล้วนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่นี้จะมีโอกาสเติบโตประสบความสำเร็จ สมมติว่าถ้าคุณลูกดวงเปิดร้านทำเล็บอยู่หนึ่งร้านนะคะ ร้านของคุณเนี่ยมันจะมีโอกาสต่อยอดทางธุรกิจมีลูกค้าเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลย จนคุณรู้สึกได้ว่าเฮ้ยแบบการเงินของเรามันอยู่ในจุดที่เรารู้สึกได้ว่าเราสามารถหยิบจับใช้จ่ายอะไรได้อย่างสำเร็จ และเรารู้สึกพอใจในผลงานนั้นๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้าคนนายคนนะ หรือบางท่านจะมีโอกาสได้รับข้าราชการ เพราะ The Emperor ก็พูดถึงพลังงานของใครบางคน ที่อาจจะเป็นใหญ่เป็นโตเป็นนักการเมืองนะคะ เป็นข้าราชการนะ เป็นคนที่ทำงานในเครื่องแบบอะไรแบบเนี้ย เห็นไหมคะ ตัวของคุณจะได้รับในสิ่งสิ่งนั้น เป้าหมายของคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในช่วง สิบห้า วันนี้ งานของคุณที่ทำอยู่จะมีแนวโน้มในการเจริญเจริญเติบโตก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นขอให้คุณจงเดินหน้าต่อไป อะไรที่คุณเหน็ดเหนื่อยอะค่ะ สิ่งที่คุณพยายามทำมาตั้งนานแล้ว มันกำลังจะสำเร็จแล้วนะ เดินหน้าต่อไปอย่าหวั่นไหวหรืออย่าเอาแต่หวาดกลัว ชีวิตของคุณจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างเพิ่มนะคะ บางคนมีโปรเจกต์แบบเปิดร้านชาบูหนึ่งร้านและอยากขยายเปิดร้านที่สองอ่ะแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ หรือบางท่านจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางไกลค่ะ เป็นการเดินทางไปเพื่อต้องไปศึกษาดูงาน ไปเช็คยอด ไปดูเป้าหมาย เป็นการเดินทางไปดูพื้นที่ที่คุณจะกำลังจะไปขยายสาขา หรือต้องไปเก็บเกี่ยวกับเรื่องราวของผลประโยชน์ต่อเนื่อง หรือต้องไปเช็คงานของคุณนะคะ แต่การเดินทางนี้ก็นำมาซึ่งการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ มาดูกัน พลังงานของไพ่ใบชาอยากจะบอกอะไรนะคะ แม่หมอก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้ด้วยนะ เพราะแม่หมอก็ไม่มั่นใจว่าพลังงานของไพ่ที่ออกมา มันมันจะเป็นยังไงเลยนะคะ แต่ว่ามันออกมาแบบนี้แม่หมอก็รู้สึกว่ามันมันค่อนข้างดีนะคะ มาค่ะ Butterfly นะคะ A change for the better นะคะ คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมเห็นไหม ตัวของคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะอ่ะ แล้วอะไรอีกเอ่ยนะคะ Involvement withdrawal บางคนอาจจะได้เซ็นสัญญาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายเซ็นสัญญาคู่ค้านะคะเซ็นสัญญาการทำงาน หรือมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวบทกฎหมายเอกสารที่ต้องเซ็นอะไรบางอย่างในการมอบอำนาจเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะไพ่บอกว่า Lion Time to Act นะคะ ได้เวลาแล้วที่ตัวของคุณจะต้องแสดงออกถึงศักยภาพภายในของคุณหรือโชว์ความเก่ง โชว์ความเก๋าโชว์ความสามารถที่คุณมีที่เก็บเอาไว้ข้างในมานานนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นชีวิตจะมีการเจริญเติบโตก้าวหน้า เป้าหมายที่คุณทำมาอย่างยาวนานกำลังจะประสบความสำเร็จ นี่คือคำบอกเล่าจากไพ่กองนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้ energy นี้เป็นของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานได้เลยค่ะ